ทำไมบทนี้ถึงมีทั้งพลังงานทั้งทางโลกและทางธรรมครับ
อ้าวจักรพรรดิไงจุ ไม่ใช่พุทธะนะแต่ก็คือพุทธะ ไม่มีองค์ไหนไม่ผ่านเป็นจักรพรรดิแล้วจุ
ครับ
มีทุกองค์บารมีจักรพรรดิกำลังจักรพรรดิมากกว่าหลวงพ่ออีกไม่รู้เท่าไหร่
อืม
หลวงพ่อนี่ อนาคตท่านรวมเป็นพุทธะท่านก็ ไม่เกิดแล้วไงแต่จักรพรรดิไปเรื่อยๆไง มันเป็น เป็นสมบัติกลาง
ครับ
ซึ่งมนุษย์ทุกคนเอามาเป็นประโยชน์ได้ในการดำรงชีวิตในเกียรในการเรียนพุทธศาสตร์ ในการศึกษาพื้นฐาน
ครับ
พื้นฐานแห่งความรู้ พื้นฐานในการเวียนว่ายตายเกิดพื้นฐานของนรกสวรรค์พื้นฐานเรื่องของกรรม เนี่ยเนี่ยที่เราสวดสวดเนี่ย
ครับ
ที่เอามาเป็นประโยชน์ได้ถ้าท่านทำได้ท่านก็จะแก่ช้าโรคน้อยอายุยืน ถึงป่วยก็ หายเร็ว <laughs> เวลาตายก็ตายเร็ว
ครับ เพราะคล้ายๆว่าบทสวดหรือบทนี้มันมีพลังงานที่มันขับเคลื่อนหรือหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องเลยฮะถูกถูก
ณตอนนี้
ถูก
ครับ
บทสวดมนต์มันเหมือนกันทุกบทแหละแต่ความหมายของบทนะไม่เหมือนกัน
ครับ
เหมือนเพลงนั่นแหละ
ครับ
ความหมายแต่ละเพลงก็ไม่เหมือนกันนะแต่สนุก เพลงสนุกคือสนุกเพลงทุกข์ก็คือทุกข์อ่ะ
อืม ทั้งความหมายทั้งพลังงานทั้งคนที่อธิษฐานอีกมันเลยแตกต่างกันในแต่ละพลังงานในแต่ละบท
ใช่ ถูก ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะ ท่านฝึกให้รู้ไง
ครับ
รู้แบบไหนรู้แบบไม่เกิดรู้แบบเกิด
รู้เหมือนกัน
รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าตัวเองไม่เกิดแล้ว
แต่ต่างกัน อ่า
รู้มันจะมีความสุข
ครับ
มีความยินดีมีความพอใจคือตัวเองไม่เกิดแล้ว รู้แบบเกิดคือรู้ว่าเราเนี่ยเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับวิญญาณมนุษย์สัตว์ที่มันเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
มันมีความสุข
อืม ครับ
คนละอย่าง <laughs> เข้าใจไหม แต่ไอ้ที่ไม่เกิดน่ะมันความสุขสุดๆแล้วกูไม่เกิดแล้ว
ครับ
ใครยังไงกูก็ไม่สนใจแล้ว
อืม
แต่ไอ้ผู้ที่เกิดปรารถนาเป็นใหญ่ในอนาคตน่ะมันก็มีความภูมิใจว่าเออ พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ท่านเวียนว่ายตายเกิดมันก็คล้ายๆกันนะท่านว่า
ครับ
มันก็เกิดทำตายเกิดทำตายมีความสุข มีความเพลิดเพลินมีความยินดีจากนั้นเขาจะไป
อืม
เวียนว่ายตายเกิดทำไม
ครับ
ถ้าไม่มีความสุขถ้าไม่มีความยินดีมีความพอใจ